อ่าตอนนี้เรากำลังออกจากพิพิธภัณฑ์เมืองลับแลนะครับ จะพาไปปั่นดูวิถี
ไว้
ได้อยู่แต่อย่าเบรก
ชุมชนเมืองลับแลครับผม
แต่ว่าอันเนี้ยจะไม่ไปทางไหน
ทำไมไปทางนั้น ทำไมไปทางนั้น
เป็นไงบ้างโอ
จะรอบเมืองไหมเนี่ย
จักรยานคันเล็กมากเลยว่ะโทษนะ มันปรับความสูงไม่ได้ใช่ไหมอะ
อันนี้คือได้
โอเคครับขอถอดหน้ากากนิดนึงนะครับตอนนี้เป็นถนนวันวานนะครับก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าออกมาขายของไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับผม ทุกวันเสาร์อาทิตย์นี่ก็จะเปิดกันหลายร้านนะถ้าวันปกติก็จะเปิดบ้างปิดบ้างนะครับผมไปแล้วครับตามมาเลย
ข้างหลังเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อรอพี่อาร์ตก่อน
ขอโทษครับหลงทางครับ
แล้วเราไปทางไหนต่อคะ
ครับผมตามมาเลยครับตามมาเลย <laughs> อารมณ์ไปไหนครับผิดทางผิดทาง
พี่อาร์ตพี่อาร์ตน้อง
เฮ้ยต้องไปไม่ได้ไม่ได้
ต้องหยุดไหม
เบรกแรงมากเบรกดีมากพี่อาร์ตไปไหนอะ
ไปหาวิวที่สวยกว่า
พี่อาร์ตก็คือลงนาไปแล้วจ้า
ใครสลับไหม
อ่ะไป
ของพี่สนุกกว่านะ
ไปต่อเลยเนาะโอเคครับบาย จุดนี้ถ่ายรูปสวยนะครับเป็นวิหารครับผม เขาเขาเรียกว่า ม่อนจำศีลฮะ
โอ้
ครับผมแต่ว่าเราจะขี่ลงไปข้างล่างนู่นฮะแล้วเราจะไปลัดไปหมู่บ้านโบราณกันไปไปกันต่อไหม
พี่อาร์ตจอยเบรกไม่ได้
นี่คือถึงแล้วใช่ไหมคะนี่คือหมู่บ้านแล้วใช่ไหม
สวัสดีครับ อันนี้เป็นคุณป้าฮะขายลอดช่องเค็มฮะอยากจะพามาชิมอาหารแปลกอาหารถิ่นที่นี่นะฮะ
อันนี้คืออะไรลอดช่องเค็ม
ลอดช่องเค็มฮะอ่าเดี๋ยวจะถามคุณป้าเลยทำไมถึงต้องเป็นลอดช่องเค็มเขากินลอดช่องทำไมต้องเป็นกินแบบเค็มฮะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เอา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 พริกผงใส่ น้ำปลาใส่ใส่บีบมะนาวใส่
เหมือนนมจีนเลยอ่ะ
อุ้ย
กินเลย
เหมือนนมจีนซาวน้ำอ่ะ
โอ้ that looks good.
จะเอากินเผ็ดไหม อันนี้หวานนะคะ
โอ
อ๋อเหมือนปลากิม
้ อันนี้ก็คือแป้งล็อกช่อง
ก็คือผมว่าคล้ายๆเป็นเส้นคล้ายเราช่องแต่ไม่ต้องใส่สีใบเตยฮะ
อ๋อ
แล้วก็คลุกค่ะ
มะนาวครับเฮ้ยอันนี้ไม่เหมือนซอสเหมือนเย็นตาโฟอ่ะนี่เจ๋งอ่ะ
แปลกดี
มันแปลกอะคล้ายๆขนมจีนแต่ว่าใช้แบบแป้งอีกแบบ
อืม อืม
วัฒนธรรมของคนลับแลที่นี่ตอนเช้าจะกินข้าวเหนียว ตอนกลางวันจะกินพวกประเภทเส้น ก็จะมีมีก๋วยเตี๋ยวหลักๆนะฮะก๋วยเตี๋ยวมีลอดช่องเค็ม มีข้าวพันผักแล้วก็มีพันเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเบนจะพาไปดูเขาไลข้าวแคบซึ่งเป็นวิถีท้องถิ่นที่นี่
อะอะไรจะเข้าราย
ครับ เข้าจะจะพาไปไล่ข้าวแคบไล่คือการละลายกับละเลงปนกันแล้วว่าไล่เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวจะพาไปทำเวิร์กช็อปด้วยไปลองหัดทำดูก็ได้
อ๋อโอเค like เข้า
โอเค
ทำข้าวปันผักข้าวปันผักได้
<laughs>
ถ้างั้นเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป
ไปกันต่อเลยครับไป